โอเคครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Sajo อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในวันนี้ก็เป็น Five Nights at Freddy's part ที่ part ที่เท่าไหร่วะ น่าจะ part ที่ห้ามั้งท่านผู้ชม โอเค ก็หลังจาก part ที่แล้วก็คือเราไปตามหาพ่อแต่ไปตามหาพ่อที่ arcade แต่ว่าก็อยู่ดีๆก็ได้ไปช่วยไอ้ไอ้ชิปออกมา ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ part นี้ก็เราก็ต้องไปตามหาพ่ออีกเช่นเคยครับผมโอเคหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หากใครใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะไปเริ่มกันเลยไม่เสียเวลาก่อนอื่นเลยก่อนไปเลยนะ เหมียวเหมียว <laughs> ลูบแมวซะหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจกับชีวิตแล้วก็ไปโรงเรียนกัน ไปครับผม อาหารเช้าเป็นยังไงไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆคือไม่กินแน่นอน ไม่กินเพราะว่า เอ้ย เอ้า เอาหน้ากากเฟรดดี้ไปได้ด้วยเหรอ เฮ้แปลกนี่ อยู่ดีๆเก็บได้ก็ไม่บอกฮะ โอเค เฮ้ย คุณผู้ชมผมได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่หน้าห้องบ้าน <laughs> สวยแล้ว แอบไม่ว่ะโอเค ไปโรงเรียนแบบไม่ได้ทักทายใครเลย หมามีหมามีก็ไม่ได้ทักอะไรก็ไม่ได้ทัก ไปโรงเรียนกันดีกว่า หวังว่าวันนี้คงไม่ได้โดนแกล้งอีกนะ ตอนแรกก็เป็นแค่ตอนแรกก็เป็นออนสลอดแล้ว ตอนนี้ยังมาเป็นแรดคูนอะไรไม่รู้คือขยะ ทั้งที่พวกเขาไม่เข้าใจเราเลย ก็นะ โอเคครับผม โอ้ว้าว โรงเรียนก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยแฮะ อ่า โดนดักเรียบร้อยครับผม ชัวร์เลย ว้า เฮ้ยดูสิออสวอน the raccoon แหละ <laughs> ฉันไม่แปลก ฉันแปลกใจที่เขาไม่คุ้ยขยะอยู่เอ้ยฉันแปลกใจที่เขาคุ้ยขยะอยู่ ใช่เขาคงเหม็นนั่นแหละ <laughs> เออเย้ย อะไรเนี่ย อะไรกัน เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่าเราฝัน เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหมันเต้นแดนเซอร์อย่างงี้มีปัญหาหรือเปล่าสโนว์วาส ดูเหมือนว่าเธอจะอาเจียนออกมาแล้วนะ บางทีขยะทั้งหมดนั่นอาจจะทำให้เธอป่วยก็ได้ บางทีเขาอาจจะเป็นบ้าไปแล้วก็ได้ <laughs> ย่า เอ้าไม่นะ ฉันจะออกไปจากที่นี่ เออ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 โดนบูลลี่ไม่นะโดนบูลลี่ ไปที่ซาบอนโอ้โหไม่ลงไม่เรียนแล้วไปซาบอนเลยทีเดียว ไปครับไปที่ซาบอนให้เต็มที่ครับผม ฮัชเชอ เย้ โอเค คุณโขกแล้วเล่นกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยมีเด็กถูกจับอีกหรือเนี่ยโอ้โหนี่เราต้องไปช่วยเด็กอีกแล้ว โอเค เอ้ย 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 โอ้ my god โอเค เข้าห้องนี้เลยดีกว่า หวังว่าคงไม่เจออะไรน่ากลัวนะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่กดไม่กดไม่กดเราจะกดเรียกมันมาอีกทำไม ตามที่เสียงเด็กที่ร้องเหรอ เสียงเด็กร้องอยู่ตรงไหนเนี่ยท่านผู้ชมผมยังไม่เห็นเลย เฮ้ยโอ้โหเดินมาใกล้มาก จังหวะนี้ เดินอย่างดัง พี่แกจะเปิดประตูเข้ามาแล้วใช่ไหม ไม่รู้สินะ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ประตูนี้ล่ะ เปิดไม่ได้ล็อกอยู่ ให้ตายสิ โอ้ โอ้ อยู่เจอโอ้มาเจออยู่ตรงนี้โถเอ้ย เอ่อตรงนี้ไปได้ไหมถ้าไปได้ก็ไปเอาซ่อนอยู่ตรงนู้นแล้วกัน โอเค ซ่อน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  เอาว่ะ เอาว่ะไม่อยู่ผมไม่อยู่ครับไม่มีใครอยู่จริงๆ โอ้ โอ้ โอ้ไม่มีไม่มีผมไม่อยู่เออเออเออ เออ เออ เออเออ เออ โอ้โหเจอสองตัว โอ้แม่เจ้า จะจะว่าไปเสียงเด็กร้องมาอยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วพี่แกก็ไม่ไปยอมไปไหนด้วยนะพี่ออกไปได้แล้วพี่ผมรู้แล้วว่าอาเขตมันไม่มีอะไร โอเคเลย เสียงเหมือนโทรศัพท์ดังเลยฮะ ห้องนี้ยังไม่ได้เคยไปสำรวจเลย อาจจะไปได้ก็ได้นะผมลองดูก่อน เฮ้ยห้องนี้ไปได้แล้ว เกิด cutscene ไม่นะ โอ้ หาทางล่อหมีไอ้ เฮ้ย บ้าเลย ผมต้องไปเอาประทัดที่ห้องสมุดแล้วครับโยนระเบิดไปปุ้มแล้วมันก็วิ่งหนีว้ายอย่างนี้เปล่า <laughs> อาจจะเป็นไปได้ในที่สุดก็ได้เข้าห้องสมุดสักทีฮะหลังจากที่ไม่ได้ทำมาสี่ part <laughs> จริงนะท่านผู้ชมเอ้ยอย่าบอกนะว่าบอลนั้นเก็บได้ไม่ได้ดีกว่าปะโถ โอเค ไปดีกว่าไปดูหมีกันดีไหมถ้าจะไปก็รีบไป โอเคครับ โอเคครับผมผมไปเอา ที่ห้องสมุดแล้วนะครับผมเออเก็บเออเธอมารับพิซซ่าหรือเปล่าโอ้ไม่ครับผมแค่แวะมาเดินเล่น โอเค อ่านี่ไงไอ้หมอนี่ เฮ้ยไอ้ดอกไม้ไฟ <laughs> ยังจำชื่อนั้นได้อยู่สินะ <laughs> เธออยากแลกมันใช่ไหม ได้สิฉันแลกกับอันนี้ ไม่ค่อยเจ๋ง อ้าว อันนี้ล่ะ โอเคดีมากแลกเลยเยี่ยมขอบคุณมากเลย โอ้ได้ประทัดแล้วครับเฮ้ย ออสฟอน ฉันไม่รู้ว่าคุณ ไม่ใช่ดิออสฟอน ฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ที่นี่ด้วยโอ้สวัสดีแค่เอ่อกำลังออกมาพอดีเลยอะ นายโอเคไหมนายดูไม่ค่อยดีเลยอะ โอ้พอดีโอ้พ่อของคุณตามมาแล้วโอ้โหพรุ่งนี้เจอกันเอาเดี๋ยวกาเบรียลใจเย็นด้วย <coughs> ในที่สุด ก็ต้องถึงศึกที่อยู่ตอนกลางคืน แล้วเราจะหาทางออกตรงไหนอีกเนี่ย อันนี้เรียกเสียงกระดิ่งเรียกเขามา เออฮะ อันนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม เออจริง น่าจะไปได้นี่หว่า มีประทัด ฉันใช้สิ่งนี้ไม่ได้ ฉันใช้สิ่งนี้ไม่ได้ อ๋อโอ้ง่ายๆอย่างนี้นี่เอง ง่ายๆอย่างนี้ปะโถเอ้ย ก็ออกได้แล้ว เราไปวนอะไรตั้งนาน โทรหาเจี๊ยบด้วย เงืดไหล ไปครับไปสาบอล โอ้ ติดอยู่กับชั่วโมง โถเอ้ย โอเคครับผมเฮ้อ คิดมาก ไป สวัสดีเจฟเออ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  เธอมาที่นี่เพื่อรับพิซซ่าหรือเปล่า ไม่ ผมแค่แวะมาเดินเล่น อืม ได้หลอกเดิมเลย โอเคครับผม ไปสาบอลกัน ไปเลย ได้ประทัดมาแล้ว รอบนี้แหละ รอบนี้ต้องผ่าน ใช่ ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านก็ไม่รู้จะเล่นไงแล้ว ไปครับผม ไปออสวอนโดดเลย เย้ย โอเคครับ หาทางล่อหมี เดี๋ยวนะ ทำอะไรโอ้ชี โอ้ย อะไรกันเนี่ย <laughs> อยู่ด้วยได้ไหม โอเค <laughs> ครับ โอเค โอเค เย้ย โอ้โหมึนตา โอ้โห เก่งมากออสวอน อ๋อโอเด็กคนนี้ จะ ที่นี่พวกเขาอยู่ใกล้ๆอะอะไรใคร กล้อง ดูกล้องเหรอ โอ้โห โอ้ โอ้ เย้ย เย้ยโอ้โห มันตามฉันมาเลยเนี่ยเราต้องออกจากที่นี่ไม่นะฉันไม่สามารถไปได้เพราะเขาอยู่ข้างนอกฉันต้องออกแต่ฉันออกไปจากที่นี่ อ๋อโอ ล็อกเกอร์นี้มีแบตเตอรี่เดี๋ยวถามเด็กนี้ก่อนได้ไหม ฉันนะไม่สามารถเสียง ต้อง ต้องเรียกต้องเรียกหุ่นตัวนี้ออกไปข้างนอกเหรอ ฉันไม่ควรทำทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจที่นี่ โอเค
Now, I can't imagine that you'd stay there very late at night.
อะไรเนี่ย ตอนนี้จินตนาการ ไม่ออกเลยว่านายอยู่
So I guess you don't need to worry about the whole
ไหน ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลแล้วกันนะเรื่องหุ่นยนต์อะไรพวกนี้นะ
animatronic situation, blah, blah, blah.
เรื่องหุ่นยนต์บลาบลาบลาบ ลา
If you really have nothing to do after work
ถ้าไม่มีอะไรทำหลังจากเลิกงานแล้ว ก็
and want to stay a little bit longer,
และอยากจะให้ติดต่ออีกสักพัก ด้วยแล้วกัน
play some games in the arcade.
เล่นเกมที่อาร์เคดสิ
Not every machine works, though.
แต่ว่า ไม่ใช่ทุกเครื่องที่สามารถใช้งานได้นะ อ้อเบี่ยงเบนความสนใจฮะ เอ่อ ไม่นะฉันว่าเกมนี้ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ เออไม่ค่อยสนุก โอเค เล่นเกมมีสามโทเค็นเล่นเกมอะไรดี เฮ้ย หัวใจจะวายเอาดิ ถูกไหมเนี่ย แก้ไขเสร็จโอ้โห ออกเลยจ้า อ้าวเพื่อน เนี่ยเหรอ กลับไปยังห้องรักษาความปลอดภัย โอเค ดูเหมือนจะถูกห้องแล้ว โอ้ เออไม่นะหายไปไหนเนี่ย เออแมงมุมโอมาอีก เด็กเด็กหายไป อยู่ที่ไหนเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้โห ดูได้ไม่กี่กล้องฮะ โอ้โอ สวยแล้ว มันพาเธอไปที่ไหนเนี่ย โอ้บ้าเอ้ย ออสวอนนี่ นี่นายต้องมาเจออะไรแบบนี้เยอะโอ้ชิต โอ้ยล้มโอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา เย้ย เฮ้อ เฮ้อ เคออสวอน มันไม่เห็นเราใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค ไม่เห็นก็ไม่เห็น ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วชัวร์เลยเขาพาไปที่ห้องนั้นชัวร์เลย ห้องห้องแช่เย็นน่ะ ชัวร์เลย บ้าเอ้ยไอหมอนี่มันเร็วจริงๆเลย ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่นะ แย่แล้วไม่งั้นเด็กจะแข็งตายต้องหาทางช่วย หาทางเปิด เออ อันนี้เกมเล่นได้ไหมเนี่ย อ๋อเจออุปกรณ์ที่เหมาะสมแล้วโถ่เอ้ย เออ โอเค เหมาะสำหรับการถอยทุบสุดๆเลย เออ โอเคลงข้างล่างเลย เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันน่าจะต่ออ๋อมันน่าจะต่อตรงนู้นโอเค งั้นก็ไปช่วยน้องเขาเลยแล้วกัน โอ้ล้ม <laughs> ล้มบ่อยเหลือเกินพี่เจเอ้ไม่ใช่พี่เจพี่ออสวอล โอเค ฉันมาช่วยเธอแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โอเค สำเร็จแล้วจ้ะ โอ้โห แล้วเราจะแบกเธอไปยังไงเนี่ย อย่าบอกนะว่าปลุกตื่นอยู่ ไม่ตื่นเหรอ ตื่นแล้วโอเคโอ้รอดตาย เออ คุณคุณช่วยชีวิตฉันไว้ วิ่งไปหาทางอื่นก่อน เออ โอ้โห เย้ย อย่าบอกนะว่าอีย้ำๆเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า จุดประสงค์คืออะไรหนี แน่นอนว่าต้องหนีอยู่แล้วสิโถ่เอ้ยเออลบอีกเอ้ยลบบ่อยเหลือเกิน ฮึบ อ๋อแย่จริงๆ อ๋อ เรื่องนี้จะจบลงต้องเรื่องนี้จะต้องจบลงพรุ่งนี้ มาว่ะกลัวจริงแล้วพรุ่งนี้นี่คือยากสุดๆแล้วใช่ไหมวันนี้โคตรยากเลยนะ โอเค น้ำตาจะไหล เออ โอเค เย้ยโอ้โห นี่เราเก็บมาหลอนถึงตอนนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่นะ ฉัน นอนไม่หลับเลย เวลาของฉันมันจะหมดแล้ว อ๋อฉันหลับไปทั้งวันเลยเวลาของฉันมันเลิกกันหมดแล้ว ไม่มีเวลาเรียนแล้วรบกวนเสียงข้างฉันจะต้องพ่อกลับบ้าน โอเคครับน้ำตาจะไหล part สุดท้ายแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ไม่ดิพรุ่งนี้น่าจะยังไม่ใช่ part สุดท้ายแต่ว่าผมคิดว่ามันเออหรือว่าเป็น part สุดท้ายได้โอเคช่างมันเถอะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็แบบว่าสนุกดี part นี้ยากหน่อยก็คงไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ก็ขอขอบคุณที่มารับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนจริงถ้าชอบกดแชร์ก็ใช่กดไลค์เชื่อผม ผมพยายาม ทำให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นเกมนะครับผม เอาละครับไปเจอกันทุกคน เจอกัน part หน้านะจ๊ะ